สวัสดีฮะ กลับเข้ามาสู่channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ ก็ยาวๆครับ ยังอยู่กับคลิปญี่ปุ่นนะครับ งานเดิมนะฮะ ก็จะเป็น deck อะไรมาดูกันเลยฮะ ภาพแต่จริงๆดูนะปกก็รู้อยู่แล้วเนอะ <laughs> อ้าว เป็นฝั่งซ้าย Snake Man เจอกับซันจิเจ้าเดิมนะฮะ อ่า เริ่ม turn ที่ในส่วนของ Snake Man ก่อน แล้วก็ผ่าน turn จากนั้น ซันจิครับไล่อีเวนต์จ่ายหนึ่งด้งนะฮะ อ่า เปิด top สามครับ หยิบอะไรก็ได้ไม่ต้องโชว์ให้ดู ก็น่าจะหยิบ Birdshot นะฮะ หรือเปล่า เพราะมันสวยเหลือเกิน อ่ะ และที่เหลือก็เรียงลงไปใต้กองนะครับ เป็นการปั๊มอีเวนต์ในหลุมนะครับ อ่า แล้วก็ลงพุดดิ้งฮะ เปิด top สี่หยิบซันจิหรืออีเวนต์ฮะ แต่นี้ต้องโชว์นะ <laughs> อ่ะ ก็น่าจะเป็นซันจิไหม ปรับและหยิบ อ่ะ หยิบซันจิ cost สามนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งปล่อยไม่นานนะฮะ ซันจิ cost สามก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ แต่ว่าทางฝั่งของ Snake Man มือก็จะเยอะตาม อ่ะ เป็น deck late game พอกันนะฮะ ตีมา หกพัน ปากาดด้วยอุโซฮาจิ และไล่สามลงเป็นโซโลครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยโซโลตีแลมดงนะฮะ ซันจิเข้า turn ครับ จั่วหนึ่งเติมเป็นสองด้ง เอ้ย เติมอีกสองด้งเป็นสี่ด้งครับ อ่ะ จะเล่นอะไร จะดีดโซโลไหม และลงซันจินะฮะ จากนั้นใช้ text leader ครับ เก็บหนึ่งด้ง แล้วก็ดีดโซโลขึ้นมือครับ ใช้ Birdshot นะฮะ แล้วก็ติดหนึ่งด้ง ตีเข้าไปแล้ว ramp นะฮะ text lead นะฮะ เมื่อตีนะครับ จะเช็คด้งตัวเองนะว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าอีกฝ่ายไหม ถ้าเข้าเงื่อนไขจะได้ ramp ด้งมานอนนะฮะ แล้ว take ไปนะครับ Snake Man เหลือสอง life แล้วครับ อ่ะ เติมด้งมาเป็น ห้าด้งนะครับ ไม่มีโซโลให้ ramp นะครับ turn นี้ งานหยาบครับ บนมือมีใบ ramp ด้งอยู่ แต่ว่าจะ เค โอ ได้แค่พุดดิ้งนะฮะ เป็นอีเวนต์ cost ห้า และ ห้าพัน lead ครับ ขอ สองพัน แต่ take นะฮะ เหลือ สาม เลือด จากนั้นบิด สี่ ครับ ลงเป็นบอลเคครับผม เอาละฮะ ตะกี้ผมมองไม่ทัน ramp นะฮะ ก็จะกลายเป็น หก ด้งนะครับ โอเค และเข้า turn ของซันจิครับ เป็น หก ด้งเท่ากันนะครับ อย่างไรดี อย่างไรดี นี่ถ้าใช้เลดล็อกใส่ บอลเคก็ ไม่คุ้มฮะ ไม่คุ้ม คงไม่น่านะฮะ อ่า มีเลดล็อกอยู่บนมือนะฮะ ติดหนึ่งด้งไปที่ lead และตีไปครับ แล้วก็ ramp ฮะ ramp ได้นะครับแบบนี้ เพราะว่า ทางนั้นเขา ramp มาแล้ว แล้วกดเป็นบากัวครับ อีเวนต์บวก สี่พัน นะฮะ แล้วถ้าเกิดเลือดสองต่ำนะฮะ จะได้ ramp ด้งมานอน จากนั้น กด text lead ฮะ เช็คมือครับ ถ้ามือหกต่ำนะครับ จะได้ จั่วสอง มีเทคสอง สองอย่างให้เลือกนะครับสำหรับ Bird Shot อันนี้ ไม่แน่ใจเรียกว่า Bird Shot ไหมนะ <laughs> หรือมูตอนหรืออะไรสักอย่าง จำชื่อท่าไม่ได้ ท่าเตะควีนนะระเบิดเลย และจ่ายหนึ่งครับ ลงเป็นคายะจั่วสองทิ้งสองนะฮะ จะปั๊มอีเวนต์ลงหลุมหรือเปล่า หรือจะทิ้งเป็นอะไร ก็มีอีเวนต์ให้ทิ้งนะ แต่คือคายะเนี่ยประโยชน์สองต่อนะ ผมบอกเลยนะ คือ เปลี่ยนมือหนึ่งนะ ได้เปลี่ยนมือได้หาของ อันดับสองได้ปั๊มอีเวนต์ลงหลุมซันจิ คอสามก็จะอ้วนขึ้น อย่างที่สามนะฮะ จะเป็นตัว เปิดเงื่อนไขของการใช้โจสนะฮะ ที่ต้องตก อี อา ตก character เราขึ้นมือ กลับขึ้นมือ อ่ะ แล้วเป็น หกพัน ตีเลยนะฮะ ปาเป็นโซโลครับ เพราะเขารู้นะครับว่าทางฝั่งของ Snake Man เนี่ย เวลาตีเขาติดดงตีไม่ได้นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ซันจิยืน หกพัน ส่วนเลจูยืน เจ็ดพัน นะฮะ กับเป็นคอร์สเก้านะครับ บิ๊กมัมเตะเลจูไม่ได้ บิ๊กมัมเก้านะ เตะเลจูไม่ได้เพราะคอร์สสูง แล้วก็ถ้าเตะซันจิเตะได้ แต่เขาสามารถลบหนึ่งดงได้ แล้วซันจิจะอยู่ที่เดิม เอาละฮะ และบล็อกเลยครับ เจ็ดพัน บล็อกฟรีฮะ นี่ฮะเขารู้เลยเพราะเขาเอาซันจิตีได้เลยเพราะเขามี blocker อยู่แล้ว แต่ว่า เลือกลงเป็นลูฟี่ลัชนะฮะ แล้วก็ตีเข้าไปฮะที่ซันซันจิคอสามครับ อันนี้เหนือความคาดหมายนะฮะ คงไม่ปล่อยนะ โอ้โห แล้วด้ง tap out ด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายครับ แย่แล้วฮะ แล้วก็มีมิสเตอร์ทูที่ตีซ้ำได้อีก อย่างไรครับ แล้ว ปล่อยเลยครับผม โอ้โห ยังไม่อ้วนนะฮะ แล้วผ่าน turn ครับ บอลเคไม่ตีนะครับ turn นี้ เข้า turn จั่วครับ ไปกันต่อฮะ และ อ่าเช็คเทคครับ <laughs> นึกว่าจะเอาไปตี ผมว่าน่าจะ Red Lock เก็บลูฟี่ไปเลยนะ turn นี้ พลังมันสูงฮะหนึ่งหมื่น คือมันมันสองจิตสองใจแหละ ระหว่างจะเก็บคาตาคุริหรือจะเก็บลูฟี่นะ แต่ผมว่ารีบเก็บเลยดีกว่า ไม่งั้นมันตีเราแซะเราเรื่อยๆนะฮะ มันมันหนักเกินไป damage มันสูง คืออีกใจหนึ่งก็อยากไล่โจสนะ แล้วก็เก็บในส่วนของบอลเค
いい答えにはなるんですかねと思うんですけど、
อย่างไรดี
ただブロッカーの片栗
นั่นแหละสิ เป็นเพื่อนๆเพื่อนๆอยากเล่นเวไหน <laughs> อะไรจะวาลูที่สุดนะฮะ อ่า และติดหนึ่งด้งก่อนแล้วตีครับ แล้วแลมลงนะฮะ ชูแอปเทคลีด หกพันขอหนึ่งพันนะ ก็โยนเป็นโซโลไป turn หน้าสเน็กแมนจะใช้ text ได้แล้วนะฮะ ใช้ text lead ครับ ลบหนึ่งด้งเล่นอีเวนต์ฮะ อ้าว แล้วก็เก็บลงใต้กองครับ บอลเคฮะ turn ที่แล้วไม่ได้ตีก็เสียสิทธิ์เลย ฟืบ แล้วอย่างไรต่อ แล้วเจ็ด lead ครับ เทคครับ ผมว่ารวบ นั่นไงแล้วมาจริงฮะ เลดล็อกครับ เก็บลูฟี่เคลียร์บอร์ดเฮี้ยนเลยนะ ถือว่าทำได้สวยครับ จังหวะนี้สวยสวยนะฮะ อ่ะ เทคลีดครับ สเน็กแมน โอ้โห หยิบซันจิมาก็ไม่มีอะไรให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ เลียงเพื่อลากนะฮะ อาจจะไว้ใต้กองหรือเปล่า เอาละฮะ ยังไงดี เดาไม่ออกเลยฮะ และ เหมือนจะแปะบนนะครับ โอเค เข้า turn ครับ จั่วโจ๊ะ หยิบเป็นเกียร์สองไป
送りたくないという
turn นี้ลงบิ๊กมัมก็ได้แค่ heal นะฮะ เพราะเตะพุดดิ้งหรือคายาคงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ และ หกพัน leader ครับ ขอ สองพัน และ take ฮะ มือเริ่มบางนะครับ ไม่มี trigger อะไร โอ้โห มีสิทธิ์ชนะสนิกแมนได้เลยเนี่ย และบิดเก้าแล้วครับ ลงเป็นบิ๊กมัมครับ ต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับ ทิ้งครับ แล้วก็ฮิลครับผม ลบหนึ่งด้งทิ้งมือหนึ่งใบได้ฮิลนะ แล้วเตะคอร์สหกของอีกฝ่ายไปที่ life ได้นะฮะ แต่เลือกที่จะไม่เตะ เลจูเตะไม่ได้เพราะว่าคอร์สเก้านะครับตอนนี้ อ่า เมื่อมีอีเวนต์นะครับ ถึงสี่ใบก็จะบวกคอร์สแล้วก็บวกพลัง สองพัน เป็น blocker ด้วยนะครับ เอาฮะ กลับมาที่ turn ของซันจิ แต่ว่าตัวตีแรงๆก็ไม่ค่อยมีนะฮะ จะมีก็มีแค่เลจู โอ้โห แล้วเลดล็อกไปอีกใบนะฮะ ผมว่า ถือเลดล็อกอยู่อีกหนึ่งใบนะฮะ อ่ะ ใช้อีเวนต์ครับซันจิ เปิด top สามฮะ แล้วก็หยิบหนึ่งใบ ความน่าเสียดายก็คือไม่มีซันจิคอสามบนบอร์ดนะ ไม่งั้นอ่ะ เขาแซะได้เรื่อยๆนะฮะ ลืมลืมไปว่าไม่ต้องโชว์ <laughs> อ่ะ หยิบเป็น event search นะฮะ ยังไงต่อ แล้วกด text lead ครับ ลบหนึ่งดงฮะ ใช้อีเวนต์ครับ เปิด top ห้าหากลุ่มหมวกฟางฮะ มีไหม มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ยาก
うーん。
อืม จะลงซันจิไหมคอสจิจิบกับซันจิคอสามลงซันจิคอสามแล้วก็เล่น เลดล็อก หรือเปล่า อ่ะ ตึงฮะ คือ เหมือนเหมือนเหมือนจะคุมได้นะ แต่คุมเป็นการคุมที่บอร์ดเราก็ไม่ไม่ไม่กว้างพอ สำหรับฝั่งของซันจินะฮะ ก็พยายามนะฮะ ในขณะที่สเน็กแมนก็ค่อนข้างถึก เพราะได้ เธอหนึ่งอ่ะ ได้มือสองใบจากการจั่วและเทคลีด ฝึบและหยิบเป็นซันจิสามนะฮะ เอาละฮะ จะเป็นไปตามที่คิดไหมไล่ซันจิสามและไล่เลดล็อก อือฮึ และ ยังไง ยังไง หรือจะตีก่อน เอาเลจูตีได้นะฮะ เหมือนแลกแลกกันปากาศคนละใบอ่ะ ฉันไม่บล็อก แล้วฉันเอาไปตีอะไรเงี้ย อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อันเพนี้สำคัญจริงๆฮะ คือถ้าหลุด turn นี้แบบเล่นผิดไปนะผมว่าอาจจะเสียหายเยอะ อ่าฮะ อ่าฮะ และ เจ็ดพัน lead ครับ ขอ สองพัน ต้องเล่นอีเวนต์นะครับ เพราะไม่ถือ ไม่ได้ถือ ให้เป็น เจ็ดเกียร์สองครับ และตีไหมยังนะฮะ ถ้าตีนี่คือไม่เข้านะฮะ แต่ว่าตีเพื่อแรมด้งเฉยๆ ผมว่าน่าจะมานะ ถ้าเลดล็อกกับซันจิ นี่ครับ เลดล็อก โอ๊ย ไม่เลดล็อกแฮะ ตกคายะกลับขึ้นมือนะฮะ เลือกที่จะ spam board สู้นะฮะ โอเคแล้วบอกผ่านครับ เอาฮะ ไม่เลดล็อกนะฮะ แต่เลือกที่จะลงโจสครับผม มันไล่หกเท่ากับเลดล็อก โอเคฮะ โจสข้อดีคือได้ขุดคายะ ตกคายะจากบอร์ดกลับขึ้นมือนะฮะ ได้กาด สองพัน ขึ้นมา แล้วเทคลีนะ โอ้โหนั่นมัน ซันจิอย่างนั้นนะ โอ้โห แล้วไม่ได้ คือจุกครับ เพราะว่าดีที่สุดคือต้องซันจิมาคู่กับบิ๊กมัมหรือหรือมีบิ๊กมัมก็ได้ เพราะมีซันจิบนมืออยู่แล้ว ไม่งั้นนะมันมันจะเก็บโจสกลับเข้า ride ไม่ได้นะฮะ อันนี้ถือว่า ค่อนข้างแย่นะฮะ ใช่ไหมผมดูไม่ผิดเนาะไม่มีบิ๊กมัมแล้วมีซันจิขึ้น อื้อเลย อ่ะ หกพัน lead ครับ จะเข้าหรือจะยังไงดี คือคือเราเห็นอยู่แล้วว่ามีการ์ด สองพัน คือคายะนะฮะ โอ้โห แล้วยังไงครับเนี่ย แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ turn นี้จะเสียเรจูหรือเปล่า บิ๊กมัมเขาจะตีมา ใส่เรจูนะฮะ คือมันมีสอง way นะ คือรับเลือดไม่ยอมเสียการ์ดนะฮะ แล้วเพื่อจะไปปาการ์ดตอนที่บิ๊กมัมตีใส่เรจู หรือจะปล่อยเรจูเพื่อไม่ให้เลือดลด
重みが全然違うかなと思います。
โอ้
現状は互いに残りライフにまいです。
อันนี้ยากฮะ โจทย์นี้ยากนิดนึง เพราะ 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 คือเราไม่เห็นมืออีกฝ่ายไง ใช่ไหม แล้วก็กลัวบิ๊กมัมนะ เป็นผม ผมก็กลัวโดนบิ๊กมัมโจทหายเนี่ย ก็คือ ไม่เหลือบอร์ดเล่น อ่ะ ไปครับ ปากาดนะฮะ แต่ไม่ปาคายะนะ ไปปาตัวนั้นให้เขารู้มือ เผื่ออนาคตจะใช้นี่นะ แล้วก็ตีไปที่เรจูฮะ
なるほど。
เสียบสามด้งนะฮะ คือต้องบอกว่าเพราะเขาไม่มีอะไรเล่นนะฮะ เลยไม่มีบิ๊กมัมเล่นก็เลยถมด้งไปได้ แล้วก็หกด้งใช้เรดล็อกใส่โจ๊ดแน่นอน หรืออ่าต้องใส่โจ๊ดครับผม ใส่ซันจิไม่ได้ โอเคฮะ เรดล็อกเก็บโจ๊ดไปแล้วบอกผ่านครับผม เข้า turn ฮะ ทีเนี้ย คือประเด็นน่ะไม่ได้เรดล็อกใส่เขาไง เพราะว่าถ้า turn ที่แล้วเรดล็อกใส่บิ๊กมัมเขาน่าจะดีกว่า อย่างน้อยเรจูก็ยังอยู่ นะฮะ อ้าว มาครับ ขาดอีเวนต์อีกหนึ่งใบนะฮะ ซันจิจะกลายเป็น เจ็ดพัน
ものがないんですね。
โอ้โห
そのイベントで使いたいものが。
อย่างไรดี ชุบชุบ เท่ากับว่าการเล่นซันจิเนี่ยมันทำให้ประหยัดด้งไป turn ละใบนะ เพราะมันแค่ลบด้ง แล้วก็ตีกลับมาคืน นะฮะ และนี่ครับ เรดล็อกใส่บิ๊กมัมไปเลยฮะ เก็บฟูบครับ ซันจิ ซันจิก็จะกลายเป็นยืน เจ็ดพัน เนาะ อ่า โอเค จั่วหนึ่งนะฮะ จากอีเวนต์ใบนี้คือเป็นบวก สี่พัน ก็ได้ ในขาเคาน์เตอร์ หรือจะเป็นใช้ใน main ก็จั่วหนึ่ง แล้ว เจ็ดพัน lead ครับ ขอ สองพัน ทีนี้ตึงฮะ ตึงเพราะอะไร เพราะไม่มีการ์ด สองพัน นะครับ โอ้ อาจจะต้องใช้กำกำนะฮะ เพื่อเปลี่ยนมือรีมือเลย
全然あり得るんですけど。
ใช้กำกำฮะ แล้วก็ทิ้งใบคอร์สห้า แล้วก็จั่วสอง ต้องดูว่าได้ สองพัน ไหม อ้าว ได้บิ๊กมัมนะฮะ โอเค อ้าว ห้าพัน lead นะฮะ โอ้ เอ้ย ยังไง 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 เอ๊ะ อ่ะ ผมดูไม่ทันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น อ่าครับ เข้า turn ของ Snake Man ครับ
いっぱい大型がいる。
ทีนี้แหละฮะ บันเทิงแล้ว
そうですね。
บิ๊กมัมอยู่ใน top deck นะฮะ อย่างนี้อาจจะซันจิลากบิ๊กมัม
強いんですけど、
พอเลือดเลือดยังสองอ่ะ เล่นเทเซฟได้
そうですね。そのはちルフィじゃないと、
อ่า
さんじにアタック
หกพันตีไปติดเลจูฮะ ง่ายๆ
与えること
turn นี้นะฮะ
から、
ผมว่าน่าจะเล่นซันจิ
これ結構
เลดล็อกนี่เขาอัดไปเยอะแล้ว แล้วมือเขาบางแล้ว
じゃないですか。
นี่ครับ
かなり刺さりそう。
เล่นซันจิฮะ และเปิด top ครับ ลากลงมาได้เลย โตแต่เล่นเป็น Snake Man นะฮะ คอร์สแปด เอาเวฟนะฮะ เป็นลัชนะครับตัวนี้
いないですもんね、おそらく。おそらくそうですね。基本的に
และตีครับ แปดพัน ฮะ เมื่อตีสามารถกดเทคได้นะ ทิ้งมือหนึ่งใบดูดด้ง แล้วก็ยกคอร์สสี่ขึ้นมือ
もついているというところ。
แล้วดูดด้งไปที่ใครก็ได้นะครับ ตีไปที่ซันจิหรือเปล่า ซันจิ character และเหมือนจะเลือกทิ้งมือเนี่ยนะครับ ทำเทค
そうですね。
คือมือฝั่งซันจิอยู่ๆก็บางนะฮะ ไม่เปิดด้งไว้ด้วย ทิ้งโซโลครับ ดูดด้งนอนนะครับ ติดไปครับ เก้าพัน ตี เจ็ดพัน ฮะ
でさんじへ。
อันเนี้ย แย่แล้ว
うーん、さんぜん要求。
บอกเลยนี่แย่แล้วฮะ
ですね、守りづらそうな状況にはなってますね。
เสียซันจิอีกแล้วครับ โอ้โห ซึมเศร้านะฮะ อันนี้
ゼロになったら守れるけど。
ไม่ได้เปิดด้งมาใช้กำกำด้วยไง ประเด็นน่ะ และบอกผ่านครับ หกพัน ตีไปก็ติดเลยจูฮะ เลยไม่ตี
ななせんはさすがにできない。
เข้า turn จั่วฮะ เออ ต้องการใบนี้แหละ เพราะอยากปั๊มมือนะฮะ
まあでもそのリーダー効果使えるものとして、
อาจจะ ติดด้งตีก่อนแล้วค่อยลบกดเทคลีดลบ จ่ายหนึ่งอุ้ยแต่เล่นคายะเลยนะฮะ
何が欲しいですか？
โอ้เล่นคายะมันเสียมือนะ
あとはなんかコスト
อย่างไรดี โอ้แต่ได้โจสนะครับ
ではありました。
ได้โจสลงมาก็เป็นบอร์ดตัวเอง ก็ยังดี เพราะ turn นี้ ถ้าไม่มีโจสมันก็ไม่มีอะไรเล่น อ่ะ โจสองครับ
さあ、ルフバースト。にまいにさんじはいるのか、
ฟึบ
もしくはれいじはいるのか。
ใช้เทคลีดลบด้งนะ ลบหนึ่งด้ง แล้วก็เล่นอีเวนต์กลุ่มหมวกฟางคอสามได้ อ่ะ มันมีด้งเหลือไว้เล่นโจสอยู่แล้ว ตกคายะกลับขึ้นมือ
初めてピーナッツ選手の
คือตอนนี้ถมอีเวนต์ในหลุมไปไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เพราะไม่มีซันจิบนบอร์ด
盤面の差が出てき
มันน่าเสียดายตรงนี้แล้วก็ หกพัน lead ฮะ
リーダーアタック一度追加。
ปา สองพัน ครับ โอ้โห แล้วแย่แล้ว turn หน้านะฮะ โอ้โห เขามีสาม wave นะ ใช้อีเวนต์นะ เปิดสามหยิบอะไรก็ได้ มีอะไรแก้สถานการณ์นะครับ ผมว่ากลัวจะหยิบแต่ขอบ สองพัน แล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันยากเหลือเกิน อ่ะ อันนี้ไม่ต้องโชว์ ฟึบ หยิบมาเป็นซันจินะฮะ แต่มันก็มันจะช้าไปแล้วนะครับ ถ้าให้ดี double drop ซันจิแต่มันไม่มีไง ต้องเล่นโจสหรือเปล่า เพื่อไม่ให้มือมันพร่องนะฮะ ตอนนี้มีมือแค่สี่ ถ้าไล่ซันจิมือเหลือสามทันทีครับ และปุ๊บเล่นโจสยกคายะกลับมือกลายเป็นสี่แล้วบอกผ่าน turn ฮะ ไม่ได้เอาเรจูตีเข้าไปนะครับ โอ้โห แล้วบนมือมีซันจิไง เปิด tech lead มาแบบนี้หยิบนามินะฮะ แล้วก็เรียงลงไปครับผม บิ๊กมัมมาอีกตัว เตะโจสเข้า life เรียบร้อยฮะ เข้า gap ของสเน็กแมนแล้วครับ และ หกพัน lead ครับ ถ้าเรจูนอนก็เรจูโดนตีซ้ำครับง่ายๆ อ่ะ ปาคายะครับ แปดพัน ครับ ไม่กดเทค ใช้กำกำฮะ อยากใช้มานานแล้วใบนี้ ฟึบฟึบเปลี่ยนมือครับ เป็น เก้าพัน นะฮะ ตีไม่เข้า และ เก้าพัน ตี lead ครับ เทคไปเหลือหนึ่ง life ครับ จากนั้นลงซันจิครับ ซันจิเปิดมาเป็นบิ๊กมัมครับผม บิ๊กมัม ลบหนึ่งด้งฮะ และทิ้งมือหนึ่งใบครับ เตะคอร์สหกลงไปที่ life ฮะ เอาโจสไปเลยครับ โอ้โห สิ้นหวังครับ turn หน้าปิดเกม โอ้โห เนี่ยฮะ คือเลยยากเลย อ่ะ turn หน้าอาจจะยังนะครับ พอเลือดมีสอง ถ้าเขาไล่ blocker เป็นเรจูอีกหนึ่งใบเพิ่ม แต่มันก็กลายเป็นเกมรับที่ค่อนข้างทิ้งห่างไปแล้วนะ ยาก ยากพอสมควรเลย ตอนนี้ถ้ามองเนี่ยโอกาสชนะของ Snake Man คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เลือดสามเนี่ยไงเพื่อนนึกออกใช่ไหม อ่ะ ไปครับ หยิบกลุ่มหมวกฟางขึ้นมือใบหนึ่ง ผมว่า จุดเปลี่ยนคือการที่ซันจิมันหายไปจากบอร์ดเนี่ย อ่ะ บางคนนะ เลยแบบ ถ้าไม่ยืน แปดพัน นะ ไม่เอาซันจิตีเลยนะ ผมเห็นบางคนอ่ะ ปล่อยทิ้งไว้อ่ะ ไล่ทิ้งไว้ ไม่ แปดพัน ฉันไม่ตีอ่ะ ฉันกลัวโดนแบบ ลบพลัง ลบพลังอะไรอย่างนี้ โอ้โห ถึงกระสายหัวนะฮะ ไม่รู้จะไปเวไหนแล้ว หกพัน lead ครับ เปิบแล้วปานามิครับ เจ็ดพัน lead นะครับ นี่ครับ blocker ตีแล้วนะฮะ ไม่รู้จริงๆว่าจะเล่นยังไง และ take ครับ ลงซันจิครับ แล้วก็ลงซันจิครับ แล้วบอกผ่านครับ แต่คุณจะโดนห้า wave เน้นๆ โอ้โห อืม หยิบอะไรอะก็หยิบเกียร์สองไหม หรือหยิบอุโซฮาจิ หยิบเป็นเกียร์สองนะฮะ แล้วก็คง อ๋อไว้ล่างนะครับ ฝึบ ฟับ ปิดเลยไหมอะ ไล่ไป เก้าพัน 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 ปึ๊บ เจ็ด lead ครับ ชัดเจนฮะ เริ่มตีไล่ขึ้นมาแล้ว ใช้อีเวนต์ครับผม ทิ้งเรจูฮะ แล้วก็จั่วสอง ฟึบฟึบ เปิดไว้เหลืออีกหนึ่งด้งนะครับ อ่ะ บนมือได้ อีเวนต์บวก สี่พัน มาใบหนึ่ง และจะแปดหรือเก้า ถ้าอย่างนี้คือแปดนะครับ อ่ะ เก้าครับ เพราะมันไม่มีด้งนอนให้ดูด เอาไว้ง่าย อ่ะ trigger ครับ หากลุ่มหมวกฟางใบหนึ่งครับ อือหือ เอาขอบ สองพันไหม โอ้ แต่เอากำกำนะฮะ ชุบชุบ แต่ลบด้งกระจุยนะฮะ ถ้าไล่กำกำ อืม ซันจิเป็นตัวละ เก้าพัน ตี เก้าพัน นะ ไล่ตีด้วย เก้าพัน ก่อน พยายามใช้ด้งให้น้อยที่สุด และกำกำฮะ ทิ้ง อีเวนต์ครับผม จั่วครับ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ต้องเติมอีกพันหนึ่งครับ โยนเป็นโจสไปครับผม ไม่เข้าฮะ เลือดยังเหลือหนึ่ง ตียังไงต่อ หนึ่งหมื่นครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งครับ เข้าครับ และด้งที่เหลือ รวบไปที่บิ๊กมัมแล้วตีครับผม จบเกมฮะ เป็นชัยชนะของสเต็กแมนนะผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกัน วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ